สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับภูฏานเป็นประเทศแรกในโลกที่มีค่าคาร์บอนเป็นลบและเน้นการพัฒนาประเทศเพื่อให้ประชาชนมีความสุขและความพึงพอใจโดยใช้หลักการของปรัชญาทฤษฎีความสุขมวลรวมประชาชาติติดตามในสารคดีประชาสัมพันธ์ก่อนการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการวันนี้เสนอเป็นตอนแรก
ราชอาณาจักรภูฏานตั้งอยู่ในเขตเทือกเขาหิมาลัย มีขนาดพื้นที่ประมาณ 7.5% ของไทย ไม่มีพื้นที่ติดทะเล พรมแดนด้านทิศใต้ ตะวันออก และตะวันตก ติดกับอินเดีย ส่วนด้านทิศเหนือติดกับจีน มีความสูงตั้งแต่ 200 เมตร จนถึงมากกว่า 7,000 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ในเขตเทือกเขาหิมาลัยทางเหนือ เมืองส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่สูงประมาณ 2,200 ถึง 3,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล มีกรุงทิมพูเป็นเมืองหลวง ซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองหลวงที่ตั้งอยู่สูงที่สุดในโลก มีประชากรกว่า 790,000 คน แบ่งการปกครองออกเป็น 20 จังหวัด มีเมืองสำคัญได้แก่ เมืองพูนาคา และเมืองพาโร มีกีฬายิงธนูเป็นกีฬาประจำชาติ และมีระบำหน้ากากเป็นการแสดงทางวัฒนธรรมและศาสนา ใช้ภาษาซงข่าเป็นภาษาประจำชาติ ซึ่งจัดอยู่ในตระกูลภาษาจีนทิเบต โดยภูฏานแปลว่า แผ่นดินอันสูงส่ง แต่ชาวภูฏานเรียกชื่อประเทศของตนว่า รุกยุน ซึ่งหมายถึงดินแดนแห่งมังกรสายฟ้า ภูฏานเป็นประเทศแรกในโลกที่มีค่าคาร์บอนเป็นลบ โดยสามารถดูดซับค่าคาร์บอนได้ปีละประมาณ 6 ล้านตัน ซึ่งตามรัฐธรรมนูญของภูฏานกำหนดให้ต้องมีพื้นที่ป่าไม้ในประเทศไม่น้อยกว่า60%ปัจจุบันภูฏานมีพื้นที่ป่าไม้ประมาณ70%ของพื้นที่ทั้งหมด ชาวภูฏานส่วนใหญ่นับถือพุทธศาสนาวัชรยาน มี4นิกายได้แก่ กาจู ยิงมา สักยะ และเกลุก โดยชาวภูฏานมีความเชื่อและความศรัทธาในพิธีกรรมทางศาสนาที่เคร่งครัด ด้วยมีวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดธรรมชาติจึงมีจิตใจอ่อนโยนบุคลิกสุภาพเรียบร้อยสำรวมตนเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้อาวุโส หรือเมื่ออยู่ในสถานที่ราชการสถานที่สำคัญทางศาสนา ปัจจุบันปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่ 5ทรงเป็นสมเด็จพระราชาธิบดีพระองค์ปัจจุบันทรงสืบสานพระราโชบายในการพัฒนาประเทศด้วยหลักทฤษฎีความสุขมวลรวมประชาชาติของสมเด็จพระราชบิดาคือสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ซิงเยวังชุกสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่ 4การพัฒนาประเทศภูฏานตามแนวทางนี้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานเพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตและเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกทรงน้อมนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยทรงเลื่อมใสศรัทธาและทรงมีพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นต้นแบบในการทรงงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ไทยและภูฏานสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2532 ซึ่งครบรอบ 35 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อปี 2567 โดยทั้งสองประเทศมีความคล้ายคลึงกัน เช่น การเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ การนับถือพระพุทธศาสนา และมีความภาคภูมิใจในเอกราช ซึ่งไม่เคยตกเป็นอาณานิคม ส่งผลให้ทั้งสองประเทศกลายเป็นมิตรประเทศที่มีความสัมพันธ์อันราบรื่นและแน่นแฟ้นเสมอมา โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแล้ว
วันที่ 21 เมษายน 2568 เวลา 15:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นนครหลวงเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งเท่ากับเวลาที่ประเทศไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับเครื่องบินพระที่นั่งของกองทัพอากาศเที่ยวบินพิเศษที่ RTAF 242 เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติวัดไตนครหลวงเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมีนายทองสวรรค์พรหมวิหารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัฐมนตรีเกียรติยศนางเขมณีพลเสนาหัวหน้าสำนักงานประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นายอาสพังทองศรีพันดอนเจ้าครองนครหลวงเวียงจันทร์นายคำพันธ์อันลาวันเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยและข้าราชการระดับสูงกระทรวงการต่างประเทศลาว นางสาวมรกตศรีสวัสดิ์เอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์พร้อมด้วยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศประจำสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้วสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมสุภัตราเวียงจันทร์ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์จัดถวายเป็นที่ประทับ เวลา 17 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทำเนียบเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์นางสาวมรกตศรีสวัสดิ์เอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์ตั้งพระกรยาหารเย็นถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2568 โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงดนตรีและการแสดงของข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์และสถานกงสุลใหญ่ณแขวงสวรรณเขต โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว